ก็สวัสดีครับวันนี้พบกับทีวีเกมนะครับ วันนี้จะมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอด EP ที่ 1 นะครับ ก็ตอนแรกผมก็ถ่ายคลิปไปแล้วคลิปหนึ่งแต่คลิปนั้นมันเสียครับ ผมก็เลยถ่ายต่อนะครับ ก็เป็น EP 1 EP 1 ที่แล้วมันเสียครับ ก็ผมก็เล่นไปเยอะอยู่ครับ EP ที่แล้ว นี่ทำฟาร์ม จะเลี้ยงบัว เก็บข้าวก่อน ชึบ ชึบ เอาไม่เข้าตัววะ ก็ โอ้ยกระตุกนิดๆ ก็จะทำฟาร์มเลี้ยงบัวไปเรื่อยๆ เราจะเอามาทำโต๊ะ enchant นะครับ บัวบ้ากินข้าวเร็ว มา มา วันนี้ให้หมด วันนี้ให้หมด เร็ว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  มา มา วันนี้สี่โอ้ย โอ้ยค้างค้าง อ่ะ แดกจุแต่ว่าหมดเลย ชิบหาย ก็ EP นี้ผมกะว่าจะเอาสัก 15 นาทีพอนะครับ ถ้าเกิดใครอยากให้ผมสร้างอะไรก็คอมเมนต์ไว้ คอมเมนต์ได้นะครับ ถ้าเกิดผมกะว่าถ้าคนดูเยอะๆผมจะแผ่ภาพสด เอ้ย ผมจะถ่ายสดเลยนะครับ เนี่ยผมก็เล่น part ที่แล้วผมก็โอ้เล่นเยอะครับ ดูครับ โอ้โห ของเยอะมากก็เดี๋ยว EP นี้เราก็จะไปตัดไม้ก่อนนะครับ เราไม่น่าจะได้ทำตัว enchant หรอกครับ ลืมไปว่ากูมีฟาร์มอ้อยอยู่นี่วะ เดี๋ยวเอาไปให้ไอ้บัวก่อน นี่ครับ โอ้ยกระตุกเคย อย่าให้กูได้ อย่าให้กูมี เน็ตนะมึง เน็ตในคอมอ่ะเดี๋ยวกูเล่นในคอมแม่งเลย กินมึงกินเข้าไป กินให้อิ่ม บัวมันบอกนอ นอ ยัง กระติงอยู่ไง ก็ถ้าเกิด ผมว่านะ เรานี่ ผมกะว่าผมจะทำฟาร์มนี่ ทั้งหมดนี่เลย ฟาร์มอัตโนมัติทั้งหมดเลย ผมไม่รีบนะครับ เล่นแบบไม่รีบครับ ดู เวลผมก็เยอะแล้ว ผมก็ยังไม่อยากทำโต๊ะ enchant แล้วประตูนรกผมก็ไม่อยากจะเข้าครับ ผมกะว่าผมจะทำโต๊ะ enchant ก่อนแล้วผมจะเข้าประตูนรก เหตุการณ์ผมทำฟาร์มอ้อยใหญ่ๆเปล่าเพราะอะไร เพราะว่าเดี๋ยว ถ้าเกิดผม มี ABC ผมจะได้เอามาแลกกับ ABC ครับ เพราะ ABC มันต้องการแลก อ้อยเยอะมาก แต่ผมยังไม่เจอหมู่บ้าน ABC เลยครับ ผมกะว่า ใช้น็อต เอ้ย ใช้แก๊ปรักษามันเอาครับ แอปเปิลแก๊ปอะครับ รู้จักเปล่า ก็เมื่อกี้มีเสียงอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ เสียงเกมผมเข้าครับ เสียงแคนออฟแคนครับ ถ้าเกิดอยากให้ผมแคสแคนออฟแคนก็คอมเมนต์ได้นะครับ โอ้ยกระตุก ถ้าเกิด คนติดตามผมสักพันแล้ว ถ้าเกิดผมมี เน็ตนะ ผมจะ แคสในคอมเลยครับ ทุกเกมนะครับ อย่างเช่น PUBG อย่างนี้ ฮอน PB อะไรผมแคสหมดอะครับ เกมอะไรผมแคสได้หมดนะครับ แต่ขอให้ผมมีเน็ตก็พอ ดีช่องผมก็เป็นช่องเปิดใหม่ครับ เพิ่งเปิดได้ อาทิตย์กว่าๆครับ โอ้ยอาหาร อ้าวอาหาร เดี๋ยวเผาอาหารก่อน เอาไม่ได้จะเอาน้ำ ถ้าเกิดผม พูดคำหยาบก็ขออภัยด้วยครับ โอ้นี่ไงเหล็กที่เผาไว้ โอ้โห เกิดมีคนโลกสวย ถ้าหาว่าผมว่าโปรนะครับ ก็ปล่อยมันไปเถอะ <laughs> ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ เพราะ ผมไม่ได้โปรจริงครับ ผม EP แล้วผมก็เล่นไปโอ้โหชั่วโมงกว่าๆครับ EP 1นะครับแล้วคลิปมันเสียครับ คือแบบว่าภาพมันแตกมาก มันก็เลยใช้ไม่ได้ เดี๋ยวไปดูฟาร์มข้าวก่อนนะครับ จะได้เลี้ยงบัวเยอะๆ เราจะได้ทำ ฟาร์มบัว ก็ เดี๋ยวก็ถ้าจบคลิปนี้ผมกะว่าจะเล่นนอกรอบสักหน่อยครับ ก็เลี้ยงบัวเยอะๆแล้วก็ค่อยมาทำ ฟาร์มเอ้ยแล้วก็จะมาทำอันนี้ทีเดียวเลยครับโต๊ะ enchant ครับ ก็เป็น EP 2นะครับทำโต๊ะ enchant ก็เดี๋ยว มี เดี๋ยว EP 2ก็จะมีการไปหาเพชรนะครับ ผมจะพาไปลงเหมืองหาเพชร อย่างนานมาก แบบทั้ง EP เลยอ่ะ15 นาทีอะครับ ผมก็เป็น คนแคสเกมใหม่ครับผมก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงดีครับผมก็พูดอย่างเงี้ยนะครับ มานี่เลยบัวบ้า กินซะ กินเอากินเข้าไปหมด กินจุเทวายวัว อย่าให้กูรวยฆ่าแม่งหมดตรงนี้เลย ก็ถ้าเกิดเสียงเป็นอย่างนี้เพราะว่าผมเพิ่งตื่นนอนนะครับ ก็เห็น ก็เพราะว่าผม มี ตอนเช้าๆผมก็ชอบว่างครับตอนบ่ายๆก็ไม่ว่างครับผมก็เลยมาถ่ายคลิปไว้ก่อน ผมกะว่าผมจะถ่ายคลิปแล้วดองไปนานๆนะผมก็ค่อยไป ลง YouTube นะครับเพราะว่า มันจะได้มีคนแบบคอมเมนต์เยอะๆ แต่ก็ถ้าผมเล่นไปสัก10 part แล้วเดี๋ยวผมจะแจก map นะครับ ถ้าเกิด ผม กะว่าผมจะไปตัดไม้ ไม้ก็ไม่ค่อยเยอะ เดี๋ยวนั้น ผมจะไปนอนก่อนนะครับ บ้านผมที่ สไตล์แบบไหนก็ไม่รู้ครับ ผมไม่รู้จะสร้างไงดี ผมสร้างมาหมดแล้วทุกสไตล์ ผมก็เลยสร้างแบบนี้ ประตูชั้นล่าง ทางชั้นบน แม่งแปลกดีนะครับ ถ้าเกิดใครอยาก เล่นกับผมก็ทัก ต้องมี Xbox นะครับ ก็คือชื่อของผม Xbox TVPT นะครับ PTCH นะครับ ชื่อ Xbox ผม ชื่อก็แปลกๆครับ ผมไม่รู้จะตั้งยังไงดี เอ้า ขวานนะต้องการขวาน นี่ครับเราก็จะไปตัดไม้กันนะครับ ดูผมกระถางไม้ตรงนี้ไปตั้งเยอะครับ ถางสักเกลี้ยงเลย นี่ผมกะว่าตรงนี้จะทำเป็นฟาร์มต้นไม้นะครับ แต่ผมเดี๋ยว ภายหลังครับ รอผมทำ ที่ขุดดีๆก่อนเดี๋ยวผมก็มาทำครับ เพราะว่าถ้าเกิดใช้ที่ขุดอันนี้มันก็จะเปลืองที่ขุดเหล็กมากเลยครับ ขุดไม้ไปชึบ ชึบ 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 ถ้าเกิด ผมอยาก ได้ไลค์สัก50ไลค์นะครับ คลิปเนี้ย ผมขอแค่50ไลค์ครับ ได้ไหม ถ้าเกิดมี50ไลค์ก็ ดีครับ แล้วก็ ถ้าเกิดมีคนติดตาม50คน ซับ500อย่างเงี้ย ผมจะแจกบัตรทรูมันนี่นะครับ บัตรทรูมันนี่500นะครับ หรือไม่ก็1,000ครับ ถ้าเกิดมีคนติดตามเยอะนะครับ ผมจะสุ่มแจกบัตรทรู3คนนะครับ ใครได้โชคดีก็สามารถเอาไปเติมเกมหรือ เอาไป โดเนทให้พวก พี่เวฟพี่เคได้นะครับ เดี๋ยวผมตัดไม้กันนะครับ ตัดไปเรื่อยๆ แล้วก็ตัดไปด้วยคุยไปด้วย กันได้นะฮะ ก็ถ้าเกิดใครอยากให้ผมโปรโมทเซิร์ฟก็บอกได้นะครับ ก็ เดี๋ยว ทักเฟซหรือทัก Xbox ก็ได้ครับ ที่ผมบอกชื่อไป แต่ผมจะทิ้งลิงก์ ทิ้ง ชื่อ Xbox ไว้ใต้คลิปนะครับ เฮ้ย ได้เสียงลาวา ได้ยินกันไหมครับ ผมได้ยินนะ เฮ้ย ตรงนี้มีลาวา ผมมีที่ขุดแต่ว่าแม่ง ก็หลงโป้งมาก จะแตกแล้ว อยู่ไหนจ้าลาวาจ๋าอยู่ไหน พอไม้พี่สัก โอ้ยมืดแล้วเว้ย มองไม่เห็น ผมก็ไม่รู้ครับว่ามันอยู่ไหน เดี๋ยวค่อยมาหาครับ โอ้ยค้างค้างอะ แหลกแหลกเลยค้าง ก็หูฟังผมมันก็ผมไม่ได้ใช้หูฟังดีครับ ก็เลยฟังเสียงไม่รู้เรื่อง แต่ก็ทำ ผมใช้ หูฟัง แพงนะครับ ถึงเสียงแบบพูดดีไม่ช็อตครับ ไมค์ไม่ช็อต เป็น หูฟังที่มันมีข้างเดียวครับ ผมว่าผมได้เสียงลาวา แถวนั้น ไว้ก่อน เดี๋ยวผมตัดไม้กันนะครับ ก็คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ถ้าเกิด ถึง 50 ไลค์ผมก็ จะแจกบัตรทรูมันนี่สัก 50 ไป 50 หรือไม่ก็ 100 ซับนะครับ 100 ซับ 5 คน 50 คนติดตามก็ แจกไปเลยครับ 100 บัตรทรูมันนี่นะครับ ก็แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ